ค่ะเดี๋ยว เอามา เฮ็ดกับข้าวกันเนาะค่ะเนาะ พริก3เม็ด กระเทียมค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ตำ ได้แล้วค่ะพริก กระเทียมตำ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู คิดขึ้นมาเองนะคะประมาณว่าเฮามีของอยู่ในครัวเรือนเฮานะเฮามีหยังเฮาก็เอามาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะมันก็จะได้เป็น ที่บ้านมีไก่เนาะค่ะเนาะมีไก่ ก็ว่าที่เอาเป็นไก่ผัดขิงแต่ว่าบ่ได้ตามเมนูเป๊ะๆเนาะค่ะเนาะแม่ไก่พาเฮ็ดมื้อนี้ ไก่ผัดขิงเนาะค่ะเนาะสูตรแม่ไก่เฮ็ดมื้อนี้คือว่าเฮานำ อาหารที่อยู่ในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะมาดัดแปลง เนี่ยอันนี้หัวหอมเนาะค่ะเนาะ อันนี้พริกที่เราตำเมื่อกี้นี่แล้วก็อันนี้กะหล่ำปีแล้วก็อันนี้คือขิงเดี๋ยวขาดอีกอย่างคือไก่ เดี๋ยวเราไปหั่นไก่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นไก่เป็น ชิ้นน้อยๆบางๆกันเนาะค่ะเนาะ นะเราก็ได้ไก่ละ นี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาผัดกันค่ะมาผัดกันเนาะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ กะหล่ำปีแล้วก็พริกนะคะ พริกกระเทียมโขลก เนื้อไก่ อันนี้คือ หัวหอมใหญ่ ข้างหม้อเสร็จแล้ว ส่วนนี้เป็น ซอสที่ต้อง เตรียมเนาะค่ะเนาะนี่เห็นไหมคะน้ำตาล ซอสหอยนางรมเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ซีอิ๊วขาวแล้วก็อันนี้ แม็กกี้เนาะค่ะเนาะนี่ เห็นไหมคะ ถ้ามี3ซอสนี่เนาะค่ะเนาะก็จะเฮ็ดอาหารไทยได้เยอะมากเลย เดี๋ยวหม้อร้อนละเดี๋ยวเราเท น้ำมันพืชลง ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะเนาะบ่เยอะหลาย พอหม้อเริ่มร้อนเนาะค่ะเนาะพอหม้อเริ่มร้อน เดี๋ยวเราก็สิใส่พริก ที่เราตำ พริกที่เราตำกับกระเทียมเดี๋ยวใส่ลงไปก่อนเนาะค่ะเนาะตัวนี้นะ นี่นะ พริกกระเทียม นี่นะคะ ผัดจักหน่อยนะคะเนาะผัดจักหน่อยเพราะให้กินพริกกระเทียม หอมจักหน่อยนะคะเนาะ แล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปเลย ใส่เนื้อลงไปเลย สักหน่อย เดี๋ยวเราก็ตามลงไปด้วย ผักที่เราเตรียมไว้นะคะเนาะเอาลงไปหมดเลย เอาลงไปหมดเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวถ้าเนื้อหมูมันสุกหลายแล้วเนื้อหมูมันจะหยาบนะคะเนาะ เราก็เอาลงไปเลย นะคะ เดี๋ยวที่นี่พอเอาลงไปที่แล้วเนาะค่ะเนาะเขาก็ คนให้เข้ากัน แล้วก็ ประมาณจาก1 นาทีเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็ ใส่ซอสลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ซอสแม็กกี้ นิดเดียวค่ะเหยาะนิดเดียว ซีอิ๊วขาว หอยนางรม อย่างละนิดละนิด น้ำตาลนิดนึงนะคะน้ำตาลนิดนึงเนาะ ครึ่งช้อนชาไม่ถึงครึ่งช้อนชาหรอกค่ะ นิดเดียวนิดเดียว แล้วก็คนให้เข้ากันโอ้โห กลิ่นหอมเลยค่ะ กลิ่นหอมเลยค่ะเพื่อนๆเอ๋ย พี่น้องอยากเทศได้เลยนะคะสูตรนี้ง่ายๆค่ะง่ายๆอาหารจานด่วนค่ะไม่ถึง10 นาที นะคะรสชาติก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวหมูอย่างเขาสุกแล้วเขาก็ ปิดไฟได้นะคะเนาะเห็นปะง่ายๆค่ะเนี่ยแล้วก็กินอาหารอร่อยอร่อยแล้วเนี่ย แถม ใส่ขิงลงไปเนาะค่ะเนาะมีขิงกระเทียมพริกเนี่ย ก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยสุกแล้วค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันค่ะ ต่อไปเขาก็ ต่อไปเนาะค่ะเนาะเขาก็สิมาเฮ็ดไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมันลงไป ไข่ นี่ค่ะไข่ไก่ที่เราเก็บได้เมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เห็นว่าไข่ไก่มีสีขาวกับสีเหลืองด้วย เดี๋ยวเรามาเฮ็ดไข่ดาว เนาะค่ะเนาะไข่ดาวเพื่อที่เราสิได้เอาราดลงไปกับ ไอ้ผัดไก่ผัดขิงตะกี้นี่แหละค่ะ ไข่ไก่สดสด จากฟาร์มเลยฟาร์มเราเลี้ยงเองเลย น่ากินปะคะ ไข่ไก่สดๆ ตอนนี้ไข่เขาก็ สุกเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยว นี่ผัดตะกี้ที่เขาได้กันเนาะค่ะเนาะจะได้เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเขามาตักไข่ไก่ ใส่จานเนาะค่ะเนาะ ใส่จานเลย นี่ค่ะ เทมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ